รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
今回の旅に選ばれた君は、きっと忘れられない旅になるだろう。今回選ばれたのは、お前だ！
โอ้ยหนาว
โอ้ โหบรรยากาศตอนนี้นี่เย็นมากครับผมที่โอกินาว่า
โอ้ย เย็นมาก ผมเนี่ยนะฮะได้ส่งสารนะฮะไปถึงน้องท่านหนึ่ง ที่แบบว่าเป็นผู้ชายด้วยนะชื่อเสียงเขาเนี่ยเรื่องลือระบือไกลเกี่ยวกับการวากเป็นพี่วากเป็นพี่โหดขาโหดขาดุอยากจะดูซิว่าโหดจริงหรือเปล่า
เฮ้ย
จะโหดแค่ในจอหรือเปล่าว่านอกจอเนี่ยจะเป็นยังไงและตอนนี้นะครับเวลาเนี่ย
ครับ
ตี 5เป๊ะเลยผมเนี่ยนัดน้องไว้หน้าโรงแรมดูซิว่าจะมาตรงเวลาหรือเปล่าหรือมีดีแค่ว่าจะไปด่าน้องอย่างเดียวถ้ามาตรงเวลาเนี่ยถือว่ารอดตัว
โอเค
ถ้ามาไม่ตรงตายตาย
หมายถึงน้องตาย
พี่เนี่ยแหละสั่นขนาดนี้
โหหนาวมาก
โอ้ยไป
ไปหาด้วย
รับน้องโอ้ยซามุย พีเตอร์ไปต้นตี 5เป๊ะไปเลย
มันนัดตามเวลาตีห้า
เฮ้ย ยืนอยู่ มาเป๊ะเลย
เอานิมนต์ครับพระ
สวัสดีครับการสมัยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะลูก
เดี๋ยว
ผมเพื่อนเล่นคุณเหรอเนี่ย
โอ้โห
อ้าว
มันเลยปีนเกลียว
มาถึงก็มาพระเพอะ
ที่เราจะไปทำกิจกรรมกันวันนี้
แล้วพวกพี่นัดผมมากี่โมงนะ
ก็ตี 5 ไง
ตีห้าฮะ
ฟ้ายังมืดอยู่เลย
ยังไงเราก็ต้องทำตามข้อตกลงที่เราเนี่ย <laughs> ตอบสารที่มา
อ๋อคิดว่าผมไม่กล้า
ก็
คิดว่าผมไม่กล้า
ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับทุกคนนะฮะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพี่วักอะไรมาจากไหนนะแต่ว่ามารายการ Kidnapping แล้ว เราก็ต้องอยู่ใต้อานัตพี่สองคน
ใช่
นะมา
จัดเลยนะ
เอาอุปกรณ์มาเลยจับ
มันเกินไปแล้วตาแบกก่อนตาแบกก่อนล็อกมัน
พี่ ปิดตาเลย
ล็อกมัน
ให้มันรู้ตัวบ้างนี่พี่แชมป์เลยเฮ้ย
ล็อกมันไว้
เจอดี
ขึ้นรถสิ
ขึ้นรถทางไหนเล่าเฮ้ย
ขึ้นรถ
เหยื่อรายใหม่ของเรา เราเนี่ยได้ส่งสารไปท้ากับไอ้น้องคนไหนที่แบบว่าอย
ครับ แน่ๆเจ๋งๆคิดว่าตัวเองแน่เนี่ยมาเลย
ากมาเกรียนกับพวกเรา
สดชื่นทำไมไม่เปิดสักทีอ่ะ
เฮ้ย
อยากเห็นแล้วอ่ะคือ
ไม่ได้
อยากเห็นอะไร
นี่มาญี่ปุ่นเนี่ยก็อยากเห็นแบบบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
บอกได้เลยว่าไปกับพวกพี่ไม่ต้องห่วงเที่ยวแบบวิถีเกียนไม่ต้องเซียนก็เที่ยวได้ เฮ้ยมานี่
โถ่
เฮ้ยอย่ามาฮือกับพี่นะรู้เปล่า
พาไปไหนเนี่ย
หมอมานี่เปิดตาเปิดเลย พามพาม
โอ้โห
เป็นไง
สุดยอดมาก
ยินดีต้อนรับนะสู่สยามโอเชียนเวิลด์
เฮ้ยเราอยู่โอกินาวา
อันนี้มันญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ญี่ปุ่นไง
แล้วมาสยามโอเชียนเวิลด์อะไร
ก็เห็นมันมีสัตว์น้ำไง
คุณติดตลกเหรอผมเพิ่งเล่นคุณเหรอ ก็จำ80,000ที
ทำยังไงครับทำให้ดูหน่อยครับ
แค่นี้ทำไมทำไม่เป็นดูเป็นตัวอย่าง
ครับผม
จับหลังคออย่างนี้
จับหลังขาไปครับ
ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แค่เนี้ย
โอ้ แล้วเวลาลงมันขาขวาหรือขาซ้ายก่อนครับ
ขาขวาเราออกไปก่อนเรายืนลำตัวตรง
อ๋อครับ
ผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้พี่ครับพอแล้วครับผมเหนื่อย
แค่นี้
โอ้ผมเหนื่อยแล้วครับเอาอีกก็ได้ครับอีกสัก10ที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมพี่หอบอะครับ
ตกลงที่นี่เนี่ยที่ไหนเนี่ย
ที่นี่เนี่ยมีชื่อว่า Okinawa Churaumi Aquarium เป็นอควาเรียมที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะมีแบบว่าแหล่งรวมพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยที่เยอะแยะแล้วก็หลากหลายมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยที่ดูจากเว็บมาก่อนนะ คือมันใหญ่มากๆ
เท่าตัวนี้ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันต้องเข้าไปดู
อ้าวอยากรู้หรือเปล่าล่ะ
อยากสิ
ถ้าอยากรู้ก็อยู่ตรงนี้เลย
ไปสิ
อ๋อไปเลยทางนี้ โอ้ย
เฮ้ยน้ำใสมาก นี่ตัวนี้ผมอยากมาดูมาก
มันคืออะไรอะวะ
ปลาเงินผ่อน
ปลาอะไร
ปลาดาว
งั้นไปดูเลย อันนี้คือมันพิเศษตรงที่ว่าสามารถเอามือจุ่มไปสัมผัสได้เลยแต่ว่าอย่ายกขึ้นมาเขาเขียนว่าถ้ายกปุ๊บโดนตบหัว
งั้นตบก่อนเลยนะ
เดี๋ยวดิ เฮ้ย
นิ่มมากเลยอ่ะ
อันนั้นทราย เฮ้ยอะไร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 
เป็นไรเนี่ย
น้ำเย็น
เดี๋ยวเรานะครับจะพาเพื่อนๆไปดูอีกที่หนึ่งบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเลยถ้าพร้อมแล้ว เฮ้ย
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชูราอุมิเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือแท้งน้ำคุโรชิโอะซึ่งเป็นหนึ่งในแท้งน้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลกประกอบไปด้วยฉลามวาฬถึง2ตัวและสิ่งมีชีวิตในแถบโอกินาวาที่หลากหลายมากค่ะที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 20 น.เลยนะคะใครมาโอกินาวาต้องไม่พลาดมาเช็คอินกันเลยค่ะ
เรานะครับจะไปดูไฮไลท์นะครับของที่นี่เลย
เฮ้ย
นะฮะบอกได้เลยว่าสุดยอด
อยากจะรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง
ทางนู้นเลยไป
ตรงนี้
มากันมา
คือไม่เคยเห็นปลาโดนใช้แบบตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ปลาอะไรครับปลาโดนใช้
ปลาวาฬ
โอ้ย ใหญ่มาก ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ main area นะครับก็คือเป็นจุดที่แบบทุกคนเนี่ยจะต้องมารวมตัวกันที่นี่เพราะว่าจะเป็นตู้จัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่เรียกได้ว่าใหญ่มาก
และคือใหญ่จนแบบว่าจุนะครับฉลามวาฬได้
ไม่เคยเจออะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับใหญ่มาก เฮ้ยอันนี้มันครอบเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
สักมุกหนึ่งไหม
ปลาอะไรดังที่สุด
บ้าบ้าบ้าเดี๋ยว
ปลาระเบิด
ได้
อันนี้ก็ถือว่าได้
ก็ถือว่าได้
ปลาอะไรแรดที่สุด
เฮ้ย ปลากระเป้าอ่ะ
พี่ปลาอะไร
ปลาอะไรปลาอะไร ผมมีแต่ปลากระดี เอางี้สุดท้ายปลาอะไรควายงง
ปลาไหล ปลา
ผิดปลานกแก้ว
ปลานกแก้ว
งงไหม
อะไรวะ
อ้าวงง
ควายเนี่ย
ควาย ควาย โอ้
ตรงนี้เลย
นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคาเฟ่ที่แบบว่ามันสามารถมานั่งจิบกาแฟ นะครับแล้วก็
มีตลกไหม
ไม่ใช่คาเฟ่แบบนั้นคนละคาเฟ่กัน
อันนี้คนละคาเฟ่ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีกโซนหนึ่งซึ่งเป็นโลมา
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
จริงๆแล้วก็จะมีแบบว่ามีโชว์โลมาด้วยนะครับผมแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันใหญ่มาก
ใช่ ครับ
เราต้องเดินออกจากอควาเรียมตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปอีกโซนหนึ่งซึ่งอยู่ในบริเวณ
โอ้ ครับผม
area เดียวกันนี่แหละชิวๆเดินชิวๆไป
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเลย
ไอ้
โอ้